สวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิวชีสวัวแดงหัวเราะ ตอนแรกเราลองแกะไปรอบหนึ่งแล้วเราแกะไม่ได้ทุกคน แล้วเราก็ จำได้ว่าอันนี้มันกินได้ นี่สีแดงเนี่ย อุ้ยแต่เราแกะได้ละอันนี้คือเซนซ่าให้เรากิน เราจะกินทีละอย่าง เพราะให้เรากินตอนแรกอะ ตกใจมากว่า ทำไมมันอร่อยขนาดนี้อ่ะคือ ปกติอ่ะเราก็ชอบกินเราก็กินชีสอยู่นะทุกคนเคยเป็นชีสแบบแท่งๆก็กิน ลืมมาแล้วหนึ่งชิ้นแล้วเราตอนเด็กเราบอกว่ามันไม่อร่อย อันนี้มันอร่อยมากอ่ะ แบบ นุ่มๆละมุนละมุน ไม่มีกลิ่นนะทุกคน เราเห็นในกระแส YouTube เขาดังมากคือเขากินชีสวัวแดง เราก็อยากเริ่มกินตาม เพิ่งรู้ว่าในเซ็นทรัลมีด้วยตรง tops นะทุกคน เซ็นทรัลมหาชัย อร่อยมาก เราจะมาลองกินอันนี้กัน อันนี้ก็เป็นชีสเหมือนกันทุกคน เคยไปเจอคือมันมีหลายแบบมากเลยนะ แต่ว่าเราซื้อมาแค่อันเดียวเพราะราคามันค่อนข้างแอบสูงนะ อร่อยมาก เกิดไม่ลงอ่ะ ขออนุญาตใคร กินไม่ลงอ่ะ มันเคี้ยวอยู่นั่นแหละ เราลองกินอีกชิ้นนึงเพื่อให้ทุกคนดูนะ แกะแกะ แกะแกะแกะยังไงแกะแกะ ฮ่าฮ่าฮ่า ขอให้เสียงรบกวนทุกคน แกะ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  เราก็จะแกะแค่ตรงนี้พอนะทุกคน เพราะว่า ไม่รู้ทำไมเราอยากแกะ ไปครึ่งโอ้โหทุกคนน่ากินมาก เออสุดๆถ้ากินให้ฟินกันเนี่ยเขาต้องกินกับแครกเกอร์ ซึ่งที่ว่าเราไม่มีแครกเกอร์ ขนมปังไม่ขนมปัง มากินกับแก้มอันนี้ได้ไหม อร่อยมาก คลิปนี้ก็จะมีแค่นี้ทุกคน สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย